เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งรับงานดูแลผู้ป่วยชายชราที่บ้านหลังหนึ่ง แต่กลับพบว่าที่นั่นมีความลี้ลับบางอย่างซ่อนอยู่ อีกทั้งชายชราได้ขอความช่วยเหลือจากเธอ เธอจึงพยายามสืบหาความจริง และต้องพาเขาหนีออกจากที่นั่นให้ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง The Skeleton Key เปิดประตูหลอน ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่แคโรไลน์หญิงสาวทำงานอยู่บ้านพักคนชรา กำลังอ่านหนังสือให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้ายฟัง ไม่นานนัก ชายคนนั้นก็สิ้นใจ เธอจึงบอกกับเจ้าหน้าที่ เพื่อโทรติดต่อญาติ ส่วนเธอก็เก็บของผู้เสียชีวิตใส่กล่องไว้ แต่ก็รู้ในเวลาต่อมาว่า ญาติผู้เสียชีวิตปฏิเสธไม่มา ซึ่งส่วนมากมักมองว่าเป็นภาระสำหรับพวกเขา เธอจึงต้องเอากล่องนั้นไปเก็บไว้ รวมกับของผู้เสียชีวิตรายอื่นๆ ซึ่งก็มีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว แคโรไลน์รู้สึกหดหู่ใจกับสิ่งที่ได้เจอ และเริ่มเบื่อกับระบบการทำงานของที่นี่ จึงตัดสินใจลาออก แล้วไปสมัครงานดูแลผู้ป่วยข้างนอกแทน ซึ่งเธอมีนัดสัมภาษณ์ไว้ในวันพรุ่งนี้ และเธอก็ออกมาท่องราตรีกับจิล เพื่อนสนิทของเธออย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะไปลุยงานใหม่ วันต่อมา แคโรไลน์ขับรถเดินทางมาตามนัดหมาย จนเข้าเขตพื้นที่ส่วนบุคคลที่กว้างใหญ่ สุดท้ายก็ถึงจุดหมาย มันคือบ้านเก่าหลังใหญ่มากๆ ทำให้เธอรู้สึกตะลึงไม่ใช่น้อย เธอลงจากรถตะโกนเรียกเจ้าของบ้าน เมื่อเห็นประตูเปิดอยู่ จึงเดินเข้าไปด้านใน เดินทะลุไปจนถึงด้านหลัง ก็เจอกับลุคทนายความหนุ่มของบ้านนี้ เขาบอกเธอว่าชายชราที่เธอต้องดูแลนั้น หมอบอกว่าน่าจะอยู่ได้อีกแค่เดือนเดียว ซึ่งภรรยาเขารู้สึกกังวลใจมากๆ จากนั้นก็พาเธอมาพบกับไวโอเลตหญิงชราที่กำลังตัดผมให้กับเบน ผู้เป็นสามีเสร็จพอดี ท่าทางไวโอเลตไม่ค่อยเต็มใจที่จะรับเธอไว้ทำงาน ส่วนเบนนั้นลุกให้ข้อมูลว่าเป็นอัมพาตเดินและพูดไม่ได้เลย แคโรไลน์เห็นท่าทีที่ไวโอเลตไม่ปลื้ม เธอเลยคิดจะกลับไป แต่ลุกก็เข้ามาขอร้องเธอให้รับงานนี้ บอกว่าไวโอเลตเป็นคนหัวโบราณไปหน่อย แค่กังวลเรื่องสามีมากเกินไป ยืนยันว่าสามารถพูดให้ไวโอเลตยอมรับในตัวเธอได้แน่นอน เพราะไม่มีใครเหมาะสมกับงานนี้อีกแล้วนอกจากเธอ ต่อมาแคโรไลน์ก็ตัดสินใจรับงานนี้ จึงเก็บของเดินทางทันที ระหว่างทางเธอได้แวะเติมน้ำมัน เมื่อจะจ่ายเงิน จึงเดินเข้าไปด้านใน ที่ประตูทางเข้ามีผงสีแดงโรยอยู่ ในนั้นเต็มไปด้วยของแปลกๆ และก็ต้องตกใจเมื่อเจอกับหญิงชราตาบอด ยืนอุ้มเด็กอยู่ แล้วมีชายผิวดำพูดกับเธอ ด้วยภาษาที่ฟังไม่เข้าใจ สุดท้ายเขาก็บอกค่าน้ำมันกับเธอ ซึ่งเธอก็รู้สึกแปลกมากๆกับคนพวกนี้ เมื่อมาถึงบ้าน แคโรไลน์จัดเก็บข้าวของในห้องพักเสร็จ ก็เดินตามหาไวโอเลต เธอพบกับเบนนอนอยู่ในห้อง จึงเดินไปทักทายเขา แต่จู่ๆเบนก็จับมาที่ข้อมืออย่างแรง จนเธอรู้สึกเจ็บ และบอกให้เขาปล่อย ขณะนั้นไวโอเลตก็เดินเข้ามาเอายาป้อนเบนพอดี พร้อมทั้งบอกหน้าที่ของแคโรไลน์ว่าต้องป้อนยาวันละ2ครั้ง คือ9โมงเช้ากับ1ทุ่ม อาบน้ำและเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกวัน ส่วนเรื่องงานบ้านแคโรไลน์ไม่ต้องยุ่ง เธอจะจัดการของเธอเอง จากนั้นแคโรไลน์ก็ถามเรื่องไวโอเลตบ้าง ไวโอเลตจึงเล่าว่ามาซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากสองพี่น้อง คือมาตินกับเกรซเป็นมรดกที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้พวกเขา ซึ่งมีรูปของพวกเขาตั้งโชว์อยู่ โดยอ้างว่าเพื่อเคารพความทรงจำของบ้านหลังนี้สำหรับพวกเขาที่จำใจขายบ้านเพราะจำเป็นต้องใช้เงิน แคโรไลน์หยิบรูปขึ้นมาดู ก็เจอรูปอีกใบที่แนบอยู่ด้านในหล่นออกมา เป็นรูปเด็กทั้งสองถ่ายกับหญิงชายผิวดำ ซึ่งด้านหลังเขียนไว้ว่า Papa Justify กับ Mama Cecil เธอรีบสอดเก็บที่เดิม จากนั้นไวโอเลตก็เอากุญแจให้เธอ1ดอก ซึ่งมันสามารถไขได้ทุกห้องในบ้านหลังนี้ ที่มีทั้งหมด 30 ห้องเลยทีเดียว และไวโอเลตก็มีอยู่ดอกหนึ่งเช่นกัน แคโรไลน์ไม่ลืมที่จะถามถึงเรื่องกระจก เพราะสังเกตเห็นว่าทั้งบ้านไม่มีกระจกเลย ซึ่งไวโอเลตให้เหตุผลว่าไม่อยากส่องเห็นความแก่ชราของตัวเอง เลยเก็บไว้หมด แต่ก็อนุญาตให้แคโรไลน์หาบานเล็กๆมาส่องได้ พร้อมบอกว่าตัวเธอชอบสูบบุหรี่มาก แคโรไลน์จึงบอกไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไวโอเลตอยากรู้เรื่องราวของแคโรไลน์บ้าง เธอจึงเล่าว่าแม่แยกทางกับพ่อตั้งแต่เธอแบเบาะจึงอยู่กับพ่อมาตลอด และเพิ่งเสียพ่อไปเมื่อปีก่อนแค่นั้น วันต่อมาแคโรไลน์พาเบนมานั่งเล่นในสวน ไวโอเลตได้ขอให้เธอไปเอาเมล็ดพันธุ์ในห้องใต้หลังคามาให้ เธอจึงเข้าไปในห้องใต้หลังคา แต่กลับได้ยินเสียงดังมาจากด้านใน จึงเดินตามเสียงและพบกับห้องลับในนั้น แต่ก็ไขเข้าไปไม่ได้ เหมือนมีอะไรติดอยู่ จึงรีบเอากล่องเมล็ดพันธุ์ลงไป และเจอกับไวโอเลตที่กำลังขึ้นมาตามเธออยู่พอดี จึงถามถึงห้องลับอีกฝั่งที่ไขกุญแจไม่ออก ไวโอเลตบอกว่าห้องนั้นถูกปิดตายมาตั้งแต่เธอซื้อบ้านหลังนี้แล้ว คืนนั้นฝนตกหนัก และแคโรไลน์ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงออกมาดู เมื่อเข้าไปดูในห้องเบนก็ไม่พบตัวเขา จึงรีบออกตามหา แล้วก็ต้องตกใจมากที่เห็นเบนกำลังคลานอยู่บนหลังคา และพลัดตกลงไปด้านล่าง แคโรไลน์จึงรีบลงไปดู ซึ่งไวโอเลตก็ลงมาดูเช่นกัน และบอกให้เธอรีบไปเอารถเข็นมา เธอเข้ามาเอารถเข็นในห้องเบน ก็เจอผ้าปูที่นอนเขียนคำว่าช่วยด้วย จึงเก็บซ่อนไว้ก่อน แล้วรีบเอารถเข็นลงไปด้านล่าง ในขณะที่เบนก็จ้องมองเธอ เหมือนอยากจะบอกอะไรเธอสักอย่าง วันต่อมาแคโรไลน์ได้เจอกับลุคจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง ลุครู้สึกแปลกใจมาก เพราะเบนนั้นเดินไม่ได้แล้ว แล้วไปอยู่บนหลังคาได้ยังไง เธอจึงพาลุคมาที่ห้อง แล้วเอาผ้าปูที่นอนของเบนที่ซ่อนไว้ให้ดู แต่ที่เขียนว่าช่วยด้วยกลับหายไป ซึ่งเธอก็รู้สึกแปลกใจมาก คิดว่าตัวเองคงจะตาฝาด แต่ก็บอกกับลุคว่าเธอสัมผัสได้ว่าเบนนั้นมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกกับเธอ หรือขอให้ช่วยผ่านทางสายตาและการสัมผัส แต่แล้วการสนทนาก็ต้องหยุดชะงัก เพราะไวโอเลตเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน และแสดงความไม่พอใจที่เห็นทั้งสองอยู่ด้วยกันตามลำพัง ในขณะที่ลุคเองก็ออกอาการเกรงใจเธออยู่ไม่ใช่น้อย แล้ววันหนึ่งแคโรไลน์ก็แอบขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาอีกครั้ง เอากิ๊บติดผมแหย่เข้าไปที่รูกุญแจห้องลับ และก็มีเศษของกุญแจที่หักติดออกมา จากนั้นเธอก็ไขเข้าไปดูข้างใน พบกับสิ่งของมากมาย ที่คาดว่าน่าจะใช้เกี่ยวกับพิธีกรรมบางอย่าง เจอกับตำราของป้าป้าจัสติฟายและการศึกษาคาถาอาคม เจอแหวนงูสามหัว และแผ่นเสียงบทสวดอะไรสักอย่าง ในขณะนั้นไวโอเลตก็ได้ขึ้นมาตามหา เธอจึงรีบซ่อนตัว และได้เห็นกระจกจำนวนมากที่ไวโอเลตเอามาเก็บไว้ เมื่อเห็นว่าไวโอเลตไม่อยู่แล้ว เธอจึงรีบออกจากห้องนั้นทันที ต่อมาแคโรไลน์ก็นำแผ่นเสียงที่ได้มา เปิดฟังที่ห้องของจิล แต่ก็ไม่เข้าใจ เมื่อเล่าทุกอย่างให้จิลฟัง จิลก็บอกว่าเธอน่าจะเจอกับพวกนับถือศาสนาฮูดูเข้าแล้ว และพวกนี้จะนับถือเกี่ยวกับเวทมนต์ พิธีกรรมของคนพื้นเมือง ซึ่งป้าโนล่าของจิลเองก็นับถืออยู่ โดยจะซื้อข้าวของในพิธีกรรมจากร้านหนึ่ง แต่จิลก็บอกว่าฮูดูนั้นไม่ได้มีพิษภัยอะไร ถ้าไม่เชื่อซะก็ทำอะไรเราไม่ได้ มันจะมีผลกับคนที่เชื่อมันเท่านั้น จากนั้นแคโรไลน์ก็ขอให้จิลพาไปร้านขายของฮูดู ซึ่งซ่อนอยู่หลังร้านซักผ้าแห่งหนึ่งนั่นเอง เช้าวันหนึ่ง ไวโอเลตก็รู้สึกตกใจ และโกรธแคโรไลน์เป็นอย่างมาก ที่ขัดคำสั่งเอากระจกมาติดที่ห้องของเบน จึงต่อว่าเธออย่างไม่พอใจ และรีบเอากระจกไปเก็บที่เดิม แคโรไลน์จึงบอกไปว่า เธอเห็นห้องลับนั่นแล้ว และขอให้ไวโอเลตเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ไม่อย่างนั้นเธอจะไปจากที่นี่ ไวโอเลตจึงเล่าว่า เมื่อประมาณ 90 ปีก่อน บ้านหลังนี้มีนายธนาคารชื่อว่าท็อปที่ร่ำรวยมาจากการคดโกงชาวบ้าน อาศัยอยู่กับครอบครัวและคนใช้ ในบรรดาคนใช้มีสองผัวเมียผิวดำ ชื่อป้าป้าจัสติฟายกับมาม่าเซซิล ที่เป็นหมอผีมีอาคมรวมอยู่ด้วย ซึ่งทั้งสองนับถือฮูดู และอยู่บนห้องใต้หลังคา ชื่อเสียงการเป็นหมอผีดังไปทั่วหมู่บ้าน พวกเขาช่วยคนป่วย ทำลายคนชั่ว แก้คุณไสยช่วยเหลือชาวบ้าน จึงได้รับการยกย่องสรรเสริญ แต่ท็อปกลับมองพวกเขาเป็นเพียงคนรับใช้ต้อยต่ำ ใช้งานอย่างทารุณ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ที่บ้านได้จัดงานเลี้ยงฉลองครบรอบธนาคารขึ้นอย่างใหญ่โต มีพวกนักการเมือง นักธุรกิจมาร่วมงานอย่างมากมาย จนกระทั่งเวลาผ่านไป พวกเขาก็พบว่าลูกชายลูกสาวนั้นหายไป จึงพากันออกตามหา และพบว่าเด็กทั้งสองกำลังนั่งทำพิธีกรรมบางอย่างในห้องใต้หลังคา กับจัสติฟายและเซซิลอยู่ ท็อปรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก จึงพากันจับตัวผัวเมียแขวนคอ จุดไฟเผาเสียชีวิตอย่างอนาถ ต่อมาครอบครัวนั้นก็เจอกับหายนะ ธนาคารเจ๊งย่อยยับ ท็อปได้ยิงสังหารภรรยา และตัวเองเสียชีวิตไป เหลือเพียงลูกสองคน ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของจัสติฟายกับเซซิลตามมาแก้แค้นแน่ๆ ต่อมาเด็กทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตเพียงลำพังเรื่อยมา และไม่กล้าส่องกระจก เพราะกลัวจะเห็นผัวเมียฮูดูนั่น ไวโอเลตบอก ตามตำราฮูดูบอกว่าถ้าโรยผงอิฐเอาไว้ สิ่งชั่วร้ายก็จะเข้ามาไม่ได้ เธอจึงโรยเอาไว้ทั่วบริเวณบ้าน เธอยังอ้างอีกว่าพวกผีร้ายนั่นน่าจะทำกับเบนจึงมีสภาพแบบนี้ และเธอจะไม่ยอมให้พวกมันมาทำกับเธออย่างแน่นอน วันต่อมาขณะที่แคโรไลน์อาบน้ำให้เบนอยู่ สบู่ก็กระเด็นเข้าตา เธอจึงเอากระจกพับมาส่องเพื่อเช็ดออก เบนจ้องกระจกพับของเธอ เธอจึงเปิดออกให้เขาส่อง แต่แล้วเบนกลับร้องออกมาอย่างหวาดกลัว ซึ่งเธอก็รู้สึกตกใจมาก จึงรีบปลอบเขาให้สงบลง จากนั้นแคโรไลน์ก็ไปที่ร้านฮูดู หลังร้านซักผ้านั่น ถามเจ้าของร้านว่าผงอิฐใช้ทำอะไร เจ้าของร้านบอกเอาไว้โรยเป็นแนวป้องกัน ใครคิดจะทำร้ายจะข้ามผ่านมาไม่ได้ แคโรไลน์จึงเล่าอาการของเบนให้ฟัง และอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เจ้าของร้านจึงจัดของให้เธอเอาไปทำพิธีกับเบนดู ในขณะที่จิลกลับไม่เห็นด้วยที่แคโรไลน์มายุ่งกับเรื่องพวกนี้ เมื่อกลับมาที่บ้าน แคโรไลน์ก็เริ่มทำพิธีกับเบนตามขั้นตอนทุกอย่าง และก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก จู่ๆเบนก็เริ่มขยับตัว และบอกกับเธอว่าช่วยด้วย ช่วยพาฉันออกไปด้วย เธอตกตะลึงที่ได้ยินอย่างนั้น ขณะที่ไวโอเลตเริ่มทุบประตูเรียกให้เปิด สุดท้ายเธอก็ไขกุญแจเข้ามา และเห็นว่าเบนมีท่าทางหวาดกลัวอยู่ จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น แคโรไลน์จึงโกหกไปว่าเห็นเบนนอนดิ้นอยู่ จึงเข้ามาดู และเล่าเรื่องต่างๆให้เขาสงบลงเท่านั้น คืนนั้นแคโรไลน์นอนฝันร้าย จนสะดุ้งตื่นกลางดึก และเห็นจากเงาสะท้อนกระจกว่ามีคนเดินออกจากห้องเธอไป จึงรีบออกมาดูแต่ก็ไม่พบอะไร ซึ่งเธอก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นไวโอเลตอย่างแน่นอน วันต่อมาแคโรไลน์ตัดสินใจเก็บของจะออกจากบ้านหลังนี้ แต่เมื่อมองเห็นเบนก็เกิดความสงสารจึงเปลี่ยนใจอยู่ต่อ เธอจึงไปหาลุคเอาของที่เจอและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และขอให้เขาพาไปหาพอลลี่ พยาบาลคนเก่าที่เคยดูแลเบน เมื่อเจอกันพอลลี่ก็เล่าให้แคโรไลน์ฟังว่า แม่ของเธอบอกว่าบ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยเลือดและน้ำตา เจ้าของคนสุดท้ายคือสองพี่น้องที่ร่ำรวย แต่ก็มีอาการบ้าๆบอๆ พอขายบ้านเสร็จก็หัวใจวายเสียชีวิตกันไป หรืออาจจะเจอในสิ่งที่ไม่ควรเจอก็ได้ และเธอคิดว่าไวโอเลตน่าจะเป็นคนสะกดทำร้ายเบนเอง แคโรไลน์บอกว่าถ้าเราไม่เชื่อ มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะแบบนี้พอลลี่จึงเตือนว่าให้แคโรไลน์รีบออกมาจากบ้านหลังนั้น ก่อนที่เธอจะเชื่อ ระหว่างทางแคโรไลน์ก็ให้ลุกแวะปั๊มน้ำมัน พาเขามาดูผงอิฐที่โรยอยู่หน้าประตูทางเข้า จากนั้นก็เดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง เจอกับหญิงตาบอดอีกครั้ง เมื่อบอกชื่อ Justify และแผ่นเสียงเวทมนต์สังเวย หญิงตาบอดก็ตื่นกลัว และบอกว่ามันเป็นมนต์ที่ทรงอำนาจที่สุด ที่ล่ำลือกันว่า Justify ค้นพบ แต่ก็ถูกสังหารก่อนที่จะได้เรียน มันเป็นมนต์ที่ต้องสังเวยด้วยใครสักคน แล้วยึดชีวิตที่เหลือของคนนั้นไว้ แคโรไลน์จึงตัดสินใจที่จะช่วยเบนออกมาจากบ้านหลังนั้นในคืนนี้ทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน แคโรไลน์ก็พบว่าสมุดคาถาเวทมนต์นั้นหายไป เธอรีบไปเอาผงอิฐมาโรยที่ประตูห้องเธอ แล้วบอกไวโอเลตให้มาดูน้ำฝนที่หยดรั่วในห้องเธอหน่อย แต่ไวโอเลตกลับไม่กล้าเดินผ่านเข้ามา และอ้างว่าตั้งอาหารไว้บนเตาต้องรีบไปดู และชวนให้แคโรไลน์มากินของว่างด้วยกันในคืนนี้ ต่อมาแคโรไลน์ก็บอกกับเบนว่าคืนนี้จะหนีไปด้วยกัน จากนั้นเธอก็นั่งกินของว่างกับไวโอเลตขณะนั้นฝนตกหนักแล้วไฟก็ดับลง แคโรไลน์ฉวยจังหวะที่ไวโอเลตออกไปเอาเทียน รีบเทยานอนหลับใส่ในแก้วชาทันที เมื่อไวโอเลตดื่มเข้าไป แคโรไลน์ก็บอกว่าเบนอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย เธอจึงจะพาเขาออกไป แต่ไวโอเลตไม่ยอม และรู้สึกโมโหมาก แต่ก็ล้มลงเพราะฤทธิ์ยา ก่อนจะหยิบเอาชอล์กออกมาขีดรอบตัว พร้อมถือคาถาปกป้อง จากนั้นก็หมดสติไป แคโรไลน์รีบเก็บคาถานั้นไว้กับตัว แล้วพาเบนมาที่รถและขับออกไป แต่กลับพบว่าประตูรั้วนั้นถูกโซ่ล็อกไว้อย่างแน่นหนา จึงขับรถพุ่งชนแต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายรถก็พังสตาร์ทไม่ติด จึงพาเบนไปซ่อนที่ห้องต้นไม้ในสวน และสัญญาว่าจะกลับมารับเขาออกไปจากที่นี่ให้ได้ ขณะนั้นไวโอเลตก็ฟื้นขึ้นมา และเอาปืนไล่ยิงตามหาแคโรไลน์ แคโรไลน์วิ่งหนีมาเจอกับเรือที่ท่าน้ำจึงรีบพายหนีออกไปได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นเธอก็ไปหาลุคเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้เขาฟัง เอาหลักฐานให้เขาดู แต่แล้วไวโอเลตก็โทรหาลุค เขาจึงหยิบเอาเครื่องอัดเสียงและเลี่ยงไปคุยโทรศัพท์ต่อ แคโรไลน์จึงเดินดูที่โต๊ะทำงานของลุค ก็ต้องตกตะลึงเมื่อเจอกับรูปถ่ายของตัวเองหลายใบ ซ่อนอยู่หลังกองหนังสือและเจอแหวนงูสามหัว แถมด้วยลูกกุญแจที่เหมือนของเธอ เพียงแต่มีรอยหักเท่านั้น จู่ๆลุคก็พุ่งเข้ามา ใช้เชือกรัดคอเธออย่างแรงจนหมดสติไป เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองถูกมัดมือมัดปากนั่งอยู่ในรถกับลุค และเขากำลังพาเธอกลับมาที่บ้านไวโอเลตจึงรู้ว่าลุคนั้นร่วมมือกับไวโอเลตมาโดยตลอด เมื่อมาถึงไวโอเลตก็ถามว่าเบนอยู่ที่ไหน แคโรไลน์จึงบอกอยู่ในห้องต้นไม้ในสวน จากนั้นก็ฉวยจังหวะที่ไวโอเลตไปตามเบน เหลือเพียงลุคจึงออกอุบายว่าต้องการรูปพ่อเธอที่อยู่ในห้อง เก็บไว้กับตัวในวาระสุดท้าย ลุคหลงเชื่อเลยพาเธอไปที่ห้อง เธอจึงวิ่งเข้าไปปิดประตู ซึ่งลุคไม่สามารถตามเข้าไปได้ เพราะเธอโรยผงอิฐไว้ แคโรไลน์ทุบกระจกหน้าต่าง แล้วหนีออกด้านนอก ขณะนั้นไวโอเลตก็พาตัวเบนออกมา แล้วช่วยตามหาแคโรไลน์กับลูกอีกแรง แคโรไลน์ไล่โรยผงอิฐป้องกันตัวเองไปเรื่อยๆ จนมาเจอไวโอเลตที่ซุ่มเล่นงาน และต่อสู้กันจนไวโอเลตเสียท่า ตกบันไดลงไปจนขาหัก แคโรไลน์รีบโทรแจ้งตำรวจและจิล จากนั้นสายโทรศัพท์ก็ถูกตัดด้วยฝีมือไวโอเลต แคโรไลน์ตัดสินใจวิ่งไปที่ห้องใต้หลังคา ก็พบว่ามีการเตรียมทำพิธีบางอย่างไว้อยู่ก่อนแล้ว เธอได้ยินเสียงเรียกของไวโอเลตดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จึงรีบหาของตามใบคาถาในมือ เมื่อได้ครบก็รีบนั่งทำพิธี ขีดชอล์กรอบตัว และทำตามพิธีจนเสร็จ เป็นเวลาเดียวกับที่ไวโอเลตพังประตูเข้ามาได้ แคโรไลน์คิดว่าไวโอเลตไม่สามารถทำอะไรเธอได้อีก เพราะเธอทำคาถาป้องกันตัวไว้แล้ว แต่ไวโอเลตกลับบอกว่าวงกลมนั่นกันตัวเธอไม่ให้ออกมาต่างหาก จากนั้นไวโอเลตก็หันกระจกไปทางแคโรไลน์บอกกับเธอว่าพวกเขารอจนเธอเกิดความเชื่อ เพราะมันจะไม่ได้ผลถ้าเธอไม่เชื่อ ต่อมาลุคก็เปิดแผ่นเสียงสวดคาถา พร้อมกับเดินร่ายมนต์มา ขณะที่ไวโอเลตยืนอยู่หลังบานกระจก แคโรไลน์มองเห็นเงาสะท้อนจากกระจกเป็นตัวเธอ และเปลี่ยนเป็นเกรซและไวโอเลตต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเซซิล จากนั้นกระจกก็ถูกผลักมาอย่างแรง กระแทกใส่เธอจนแตกกระจาย และเธอก็หมดสติไป เวลาต่อมาแคโรไลน์รู้สึกตัวขึ้น เธอเดินมาหยิบเอาบุหรี่ไปสูบอย่างอารมณ์ดี ลุคเดินมาถามว่าเธอโอเคหรือเปล่าเซซิล เธอตอบว่าโอเค justify ถึงตอนนี้ก็ทำให้รู้ว่าวิญญาณสองผัวเมียได้สลับใช้ร่างของคนอื่นมาโดยตลอด เริ่มตั้งแต่เด็กสองคน คือมาร์ตินกับเกรซ เบนและไวโอเลต สุดท้ายก็ลุคกับแคโรไลน์ ไม่นานนักแคโรไลน์ในร่างไวโอเลตก็ฟื้นขึ้นมาและถูกกรอกยาบางอย่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามานำตัวลุคในร่างของเบน และแคโรไลน์ในร่างของไวโอเลตไปส่งโรงพยาบาล เมื่อจิลมาถึงเจอกับเพื่อนรักแคโรไลน์ก็รู้สึกโล่งใจ ที่เห็นว่าเธอนั้นปลอดภัยดี แถมลุคในฐานะทนายความเจ้าของบ้าน มาบอกกับเธออีกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้รู้สึกรักแคโรไลน์มาก จึงทำพินัยกรรมยกบ้านหลังนี้ให้กับแคโรไลน์ซึ่งจิลก็รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก ในขณะที่แคโรไลน์ในร่างไวโอเลตกับลุคในร่างเบนที่นอนอยู่ในรถ ได้แต่มองตากัน และไม่สามารถบอกเล่าให้ใครรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ แล้วหนังก็จบลงนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหนังระทึกขวัญที่สนุกมากๆเหมือนกันนะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ